ใยแมงมุมสีแดง
ไม่ได้
ให้น้องสองเป่าอีกให้น้องสองเป่าอีก
ไหนตุ๊กแกเอามาตุ๊กแกมาให้เพื่อนๆดูก่อนอุ้ยตุ๊กแกปากสีแดงเลย
เดี๋ยวน้องสองเป่าแล้ว เป่าแล้ว
โอ
มันจะกินมัน้จะกินเดี๋ยวให้
ให้น้องสองเป่าอีก
ตุ๊กแก
แกตายก่อนค่อยกิน
ก่อน
Happy birthday น้องเก้า 29 Family Birthday to you
เดี๋ยวนี่มันตัดเค้กทีนี้ ตัดเค้ก
เดี๋ยวให้น้อง
Happy birthday เอาอย่าเพิ่ง you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
เอาเป่าเอาเป่า
เอ๊ะก็จะกินตรงไหนครับ
กินสไปเดอร์แมนนี่จะดีสไปเดอร์แมน
อยากกินเค้กแล้ว
แล้วใครจะกินตุ๊กแกล่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้วันเกิดใครครับ
มันเกิดน้องก้าว
เค้กน้องเก้ามีรูปอะไรบ้างครับ
มีสไปเดอร์แมน
สไปเดอร์แมนมีตุ๊กแก ตุ๊กแกตัวใหญ่ใช่ไหม
ใช่
มีไข่ด้วยนี่ไข่อะไร
ไหน
ไข่ตุ๊กแกใช่ไหม
ไข่ตุ๊กแก
มีไข่สไปเดอร์แมนด้วยนี่ใช่ไหม
ใช่
มีสไปเดอร์แมนกี่ตัวครับ
สองตัว
มี3ตัว
มีทุกใบ
มีตึกมีอะไรด้วยมีตุ๊กแก
มีใยแมงมุมด้วย
ตุ๊กแกตัวใหญ่เลย
มีลูกมีลิช็อกโกแลตนี่
มีช็อกโกแลตด้วย <laughs> เดี๋ยวเราจะเป่าเค้กนะครับ
ไม่มีเทียน
ไฟแช็กอยู่ตรงไหนครับ
ยังไม่ได้จุดครับ เดี๋ยวร้อง
Happy birthday
To you
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday เอาอย่าเพิ่ง You Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
เอาเป่าเอาเป่า
เอ๊
จะต้องปรับ
พี่ตังจะได้เป่าเอาพี่ตังจุดอีกเป่าอีก จุดให้พี่ตัง
จุดให้พี่ตังเป่าไม่ต้องถ่ายจุด
จุดจุด
สองสอง
นี่
เอา
มันบ่ติด
สองไปไหนล่ะ
ให้น้องสองมาเป่ามา
เค้กแล้ว
ไหนน้องก้าจะกินตรงไหนครับ
กินสไปเดอร์แมนนี่จะดีสไปเดอร์แมน
อยากกินเค้กแล้ว
แล้วใครจะกินตุ๊กแกล่ะ
เดี๋ยวค่อยกินนะ
น้องก้ากินตุ๊กแกไหม
ก็จะกินใยแมงมุมนี่จะดีซูเปอร์แมน
รอน้องก่อนรอน้องก่อน
เดี๋ยวให้น้องสองมาเป่าก่อนลูกมา
สไปเดอร์แมน
อย่าเพิ่งไปจับมัน
น้องสองมาเป่าก่อน
อย่าเพิ่งจับในนี้พี่ตังก็เป่าแล้วอย่าเพิ่งจับเดี๋ยว
อย่าเพิ่งจับให้น้องสองเป่าก่อน
อย่าเพิ่งจับ
เพิ่งกินโอ้ยเดี๋ยวมัน
น้องสองมาเป่าค่ะ
กินเอาน้องสองมาเป่าก่อนให้น้องสองเป่าแล้วก่อนนะทีนี้
สามมาเป่าเค้กกับพี่ตัง
ให้น้องสองเป่าก่อน
Happy birthday
Day to you เอาไปเป่าเป่าเป่า
เอาเป่าน้องสองมาเป่าเทียนแล้ว
ไปเป่าเร็ว
เป่าเทียนแล้วเป่าเป่าไง ว่าเป่าอีกเป่าอีกเอาเป่าอีก
เย
น่า
เฮ้ยตรงนี้มีใยด้วยเดี๋ยวอย่าเพิ่งแม่ไม่เห็นใยตรงข้างหลังมีใยแมงมุมสีแดงด้วยนี่ ใยแมงมุมสีแดง
ให้น้องสาวเป่าเรียงให้น้อง
ไหนตุ๊กแกเอามาตุ๊กแกมาให้เพื่อนๆดูก่อนอุ้ยตุ๊กแกปากสีแดงเลย โอ้ ตุ๊กแก
ถ่ายก่อนค่อยกิน
Happy birthday น้องเก้า29 Family
เค้กอย่าเพิ่ง
มีตุ๊กแกตัวใหญ่น้องเก้าฝากเพื่อนๆหน่อยครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม และเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้น้องเก้าด้วยนะครับ bye bye ก่อน bye bye เย้
บาย
กินเลย ตุ๊กแก ตุ๊กแก
เดี๋ยวมันเป็นของขนมอยู่ตรงนี้
อันนั้นกินไม่ได้ครับ
เป็น
กินได้แต่อันนั้นอันเค้กกินได้อยู่ ตึกกินได้ตึกกินได้
เอากินครับ
กินทีนี้กิน
ให้น้องสองเอาให้น้องสองหน่อย
น้องสองจะเอาอะไรคะ น้องสองจะกินตุ๊กแก โอ้กินเลย
ตุ๊กแก
เละหมดแล้วเค้กอ่ะ
ให้ผูกกับตาผูกแขนให้หน่อย ผูกแขนให้อยู่เย็นเป็นสุข
มามามา